การอัปเดตแอปพลิเคชันเราสามารถทำได้ง่ายๆด้วยตัวเองเลยครับเพื่อนๆครับ ไปที่
App Store แตะ2ครั้งเพื่อเปิด
App Store นะครับ เมื่อเจอแล้วใช้ 1 นิ้ว แตะ 3 ครั้ง
เอาแอปออก ปุ่ม
หลังจากนั้นเราก็ปัดเพื่อสำรวจหัวข้อต่างๆได้เลยครับ
แก้ไขหน้าจอโฮม ปุ่ม สินค้าที่ซื้อแล้ว ปุ่ม รายการอัปเดต ปุ่ม
ตรงรายการอัปเดตนี่ครับ เราใช้ 1 นิ้วแตะ 2 ครั้งเข้าไป จึ๊กๆ
โหลดหน้าเว็บแล้ว App Store บัญชี หัวข้อ
หลังจากนั้นปัดเพื่อสำรวจต่อเลยครับ
เสร็จสิ้น ปุ่ม Lee Channel ลีเคิล1969 สินค้าที่ซื้อแล้ว ปุ่ม
ก็จะเจออีเมลของเราแล้วก็สินค้าที่ซื้อแล้ว ปัดต่อเลยครับ
การแจ้งเตือน ปุ่ม แลกใช้บัตรของขวัญ ส่งบัตรของขวัญโดยอีเมล รายการแนะนำสำหรับคุณโดยเฉพาะ ปุ่ม มีรายการอัปเดต หัวข้อ
เขาก็จะแจ้งว่ามีรายการอัปเดตนะครับ
อัปเดตทั้งหมด 4 ปุ่ม
อัปเดตทั้งหมด 4 ตรงนี้ถ้าเกิดเราต้องการอัปเดตทั้งหมดนะครับ สามารถใช้ 1 นิ้วแตะ 2 ครั้งจึ๊กๆตรงนี้ได้เลย แต่ถ้าเกิดเราต้องการอัปเดตตัวใดตัวหนึ่งเท่านั้น เราก็ปัดขวาเพื่อสำรวจต่อได้เลยครับ
Apple Store วันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2024 เวอร์ชัน 5.23 หัวข้อย่อย 94.1 เมกะไบต์ ปุ่ม
เขาก็จะแจ้งรายละเอียดของแต่ละแอปพลิเคชันนะครับ
อัปเดต ปุ่ม
ถ้าเกิดเราต้องการอัปเดตตัวนี้เท่านั้น ก็แตะจึ๊กๆตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าต้องการสำรวจต่อก็ปัดขวาไป
การปรับปรุง และการพัฒนา Messenger วันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2024 เวอร์ชัน 446.0.0 หัวข้อย่อย 132.6 เมกะไบต์ ปุ่ม
อันนี้คือ Messenger นะครับ ถ้าเกิดเราต้องการอัปเดตตัวนี้ เพราะว่าสถานะตอนนี้คือฟ้องมาแล้ว ต้องการให้เราอัปเดตแล้ว ถ้าเกิดเราต้องการอัปเดตก็ปัดมาตรง
อัปเดต ปุ่ม
แล้วก็ใช้ 1 นิ้วจึ๊กๆนะครับ ทีนี้ อัปเดตเพื่ออะไรก็ไปดูคำอธิบายที่เขาแจ้งไว้นะครับ
เราอัปเดตแอปของเราให้ดียิ่งขึ้นอยู่เสมอ เพื่อให้คุณสามารถเชื่อมต่อกับคนสำคัญได้ง่ายดายยิ่งขึ้น โปรดอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดเพื่อรับฟีเจอร์ และการปรับปรุงใหม่ๆสิ่งที่มากับการอัปเดตนี้แก้ไขปัญหาแอปหยุดทำงานขณะส่งข้อความปรับปรุงประสิทธิภาพเพื่อลดเวลาแฝงในการใช้งานหลักบางรายการการรองรับ iOS 17 หากคุณมีข้อสงสัย โปรดแตะที่ความช่วยเหลือในแอป Messenger หรือไปที่วงเล็บใหญ่เปิด facebook.com เครื่องหมายทับ help เครื่องหมายทับ Messenger ยติพังแอป
อันนี้คือคำอธิบายหรือว่าที่ไปที่มาว่าทำไมต้องอัปเดตนะครับ ผ่านไปแล้ว 2 ตัว ไปดูตัวที่ 3 กัน
Google Chrome วันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2024 เวอร์ชัน 122.0.6261.62 หัวข้อย่อย 188.5 เมกะไบต์ ปุ่ม
เขาก็ฟ้องมาว่าให้
อัปเดต ปุ่ม
เหมือนกันนะครับ ทีนี้ให้อัปเดตเพื่ออะไรปรับปรุงอะไรบ้าง ปัดไปทางขวาแล้วก็จะเจอคำอธิบายครับ
ขอขอบคุณที่เลือกใช้ Chrome มีอะไรใหม่ในเวอร์ชันนี้ หัวข้อย่อย ตอนนี้คุณจะเห็นเว็บไซต์ที่เข้าชมบ่อยที่สุดจากอุปกรณ์เคลื่อนที่ทุกเครื่องที่ซิงค์ไว้ในหน้าแท็บใหม่ หัวข้อย่อย การป้อนข้อความอัตโนมัติได้รับการอัปเดตเพื่อให้เลือกบัตรที่ต้องการใช้ชำระเงินได้ง่ายขึ้น หัวข้อย่อย ปรับปรุงความเสถียรและประสิทธิภาพ
ไปดูตัวที่ 4 กันครับ
Agoda จองโรงแรม และเที่ยวบิน วันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2024 เวอร์ชัน 12.6.0 หัวข้อย่อย 297.3 เมกะไบต์ ปุ่ม
ก็ฟ้องมาให้
อัปเดต ปุ่ม
อัปเดตเหมือนกันนะครับ อธิบายว่ายังไงบ้าง จะได้อะไรเพิ่มเติม
จองเที่ยวบินกับ Agoda ได้แล้วนะ แอป Agoda ไม่ได้มีไว้สำหรับจองที่พักเท่านั้น แต่ตอนนี้ยังใช้จองเที่ยวบินในราคาสุดคุ้มได้อีกด้วย เดินทางคราวนี้ก็จองทั้งห้องพักทั้งตั๋วเครื่องบินได้ครบจบในแอปเดียวเลย เดินทางเมื่อไหร่ก็คุ้ม แถมยังอุ่นใจได้เพราะเรามีบริการลูกค้าสัมพันธ์ตลอด 24 ชั่วโมง สิ่งที่เราอัปเดตล่าสุด colon ส่งข้อความถึงที่พักได้ทันทีหากท่านมีข้อสงสัยใดๆดาวสีชมพู ช่วยระบุว่าที่พักใดเป็นบ้านพัก อพาร์ตเมนต์ และอื่นๆหมดเจ้าของที่พักสำหรับ Agoda Homes เมื่อท่านลงประกาศที่พักที่ agoda.com เครื่องหมายทับ homes เครื่องหมายทับ th ยติพัง th ขอให้ท่านเดินทางอย่างปลอดภัย แล้วพบกันใหม่เร็วๆนี้
อันนั้นคือคำอธิบาย ในแต่ละตัวนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดผมจะอัปเดตแค่ตัวเดียว สมมุติว่าแค่ Agoda นะครับ
อัปเดต ปุ่ม
ผมก็ปัดซ้ายกลับมาตรงอัปเดตและใช้1นิ้วแตะ2ครั้ง จึ๊กจึ๊ก
กำลังโหลด 0% 45% 74% 76%
ตอนนี้น่าจะอัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ปัด
เปิดปุ่ม
เพื่อสำรวจเลยครับ
Agoda จองโรงแรม และเที่ยวบิน
อันนี้คือตัว Agoda นะครับ รู้ได้ไงว่าอัปเดตเสร็จแล้วยังหรือยังไม่เสร็จก็ปัดขวามา
เปิด ปุ่ม
ตรงอัปเดตเมื่อสักครู่นะครับ ก็จะแจ้งว่าเปิด อย่างนี้เท่ากับว่าอัปเดตเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆครับ แต่ถ้าเกิดว่าแจ้งว่าไม่ให้เลือกอะไรแบบนี้ หรือว่ากำลังแจ้งเปอร์เซ็นต์ อันนี้เขากำลังอัปเดตอยู่นะครับ ทีนี้ผมจะขอปัดกลับมาทางซ้าย
Agoda อัปเดต ขอขอบคุณที่เลือกใช้ อัปเดต ปุ่ม Google Chrome วันที่ 20 กุมภาพันธ์
มีโครม
เราอัปเดต ปุ่ม Messenger วันที่ 21
มี Messenger ที่ผมปัดข้ามผ่านไปเมื่อตอนต้นนะครับ
การปรับอัปเดตปุ่ม Apple Store วันที่ 22 กุมภาพันธ์
แล้วก็มี Apple Store นะครับ ทีนี้
อัปเดตทั้งหมด 3 ปุ่ม
อัปเดตทั้งหมด 3 เอ๊ะทำไมตอนนู้นแจ้งว่า 4 ทำไมตอนนี้มีอยู่ 3 เพราะ 1 ตัวได้อัปเดตไปแล้วนั่นเองนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราต้องการอัปเดตทั้งหมดเลย
มีรายการอัปเดตทั้งหมด 3 ปุ่ม
ก็ใช้ 1 นิ้วแตะตรงนี้ จึ๊กๆ
อัปเดตทั้งหมด 3 ไม่ให้เลือก
เขาบอกว่าไม่ให้เลือก หลังจากที่เราจึ๊กๆไปแล้วเขาบอกไม่ให้เลือก ก็เท่ากับว่าขณะนี้กำลังทำรายการอัปเดตแล้วนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีหลายแอปนะครับ สมมติว่า 20 แอป
อัปเดตทั้งหมด 1 ไม่ให้เลือก ปุ่ม
20 แอป 15 แอป 10 แอป อะไรแบบนี้
Google Chrome วันนี้ เวอร์ชัน122.0
การอัปเดตก็จะช้ามากๆเลยนะครับ เมื่อสักครู่ในขณะที่เราแตะไปเนี่ย เขาบอกว่า อัปเดต 3 แล้วพอเราจึ๊กๆเข้าไปบอกว่าไม่ให้เลือก อีกสักครู่หนึ่ง ก็จะบอกว่าอัปเดต 1 รายการ เนื่องจากว่า แอปที่ 1 แอปที่ 2 อัปเดตไปแล้ว ระหว่างนั้นนั่นเองนะครับ ส่วนที่เหลือเขาก็จะมีคำแจ้งเตือนมาบอกว่ากำลังอัปเดต 1 รายการ ตอนนี้คิดว่าทุกแอป ที่แตะไปเมื่อสักครู่ทั้ง 3 แอปได้อัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ลองปัดดูครับ
อัปเดตเมื่อสักครู่นี้ หัวข้อ
อัปเดตเมื่อสักครู่นี้นะครับ แบ่งกันตรงนี้ ถ้าเกิดเจอคำนี้แล้วปัดไปทางขวาเมื่อไหร่ เท่ากับว่าเป็นแอปพลิเคชันที่อัปเดตแล้วทั้งนั้นนะครับ
Google Chrome วันนี้ เวอร์ชัน122.0.6261.6 เปิดปุ่ม
นี่ไงครับ จะมีปุ่มเปิด มาให้ ด้วย แสดงว่า อัปเดตเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ การอัปเดตแอปพลิเคชัน ง่ายๆได้ด้วยตัวเองก็ ขั้นตอนประมาณนี้ครับเพื่อนๆครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ให้กับช่อง Lee Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ผมและทีมงานด้วยนะครับ